สวัสดีชาว Hero Game Shop ด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับจอยของทาง 8BitDo นะครับ Pro 3 Bluetooth Gamepad นะครับนี่ ดู packaging ครับ ข้างหลังก็จะมีบอกนะครับ การเชื่อมต่อต่างๆ นี่ที่เอามาจะเป็นสีม่วงนะครับ ตอนนี้จะมี 3 สีนะครับ สีม่วง สีเทา แล้วก็สีคลาสสิกนะครับ เปิดกล่องมาก็จะมีตัวจอยนะครับ นี่ แกะนี้ออกไป มันก็จะมี dock นะครับ นี่ แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จนะครับ USB A to C นะครับ แล้วก็ของรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะ จะมีแถมอนาล็อก แบบเกมสมัยเก่าด้วยนะครับ สามารถถอดเปลี่ยนอนาล็อกได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม D-pad นะ ที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ชุดปุ่มเปลี่ยน เดี๋ยวเข้ามาเปลี่ยนให้ดูนะครับ นี่ในตัว dock ก็จะมีเป็น USB รับสัญญาณนะครับ เป็น Type C ตัวใหม่ล่าสุดจากตระกูล Pro นะครับ เป็น Pro 3 นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมต่อได้ Nintendo Switch 2 V1 V2 OLED นะครับ แล้วก็ Windows ก็คือ PC นั่นแหละครับ แล้วก็ Android iOS iPad เชื่อมต่อได้หมดนะครับ Steam Deck ก็เชื่อมต่อได้นะครับ ตัวนี้ Analog จะเป็นแบบ TMR นะครับ จุดเด่นก็คือแม่นยำและช่วย ลดปัญหาการ drift นะครับ trigger จะเป็นแบบ Hall Effect นะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบ Joy Pro นะครับ BAYX สามารถปรับแต่งได้นะครับ ก็คือ custom ได้นั่นเองครับ สามารถสลับตำแหน่งได้นะ ตัวนี้จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กแรงสูง แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่มเสริมด้านหลังครับ เป็น PR PL นะครับ นี่กดได้เหมือนปุ่มมาโครนะครับ สามารถแมปปุ่มได้นะครับ แล้วก็ปุ่ม L4 R4 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ trigger จะเป็นแบบ ปรับได้นะครับ มีปรับ ไล่ระดับกับปรับกดครั้งเดียวนะครับ ตัวนี้จะบันทึกโปรไฟล์ได้ 3 แบบนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการปรับแต่งปุ่มกันเลยครับ นี่ แกะฝา dock ออกมาเขาก็จะมีติดอย่างนี้นะ เป็นแม่เหล็กนะครับ เราสามารถถอดได้นะครับนี่ แล้วก็เอา หัวอนาล็อกใส่ได้เลยครับ กดให้แน่นนะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับ ใส่ให้ตรงนะครับ นี่ แล้วก็ส่วนวิธีการถอดอันนี้นะครับ ถอดปุ่ม A B X Y ก็จะมีตัวดูดแม่เหล็กให้นะครับ นี่ จิ้มเลยครับ จิ้ม มันก็จะดึงมาได้ง่ายแบบนี้เลยครับ ทำให้ครบทุกอันนะครับ แล้วก็เอาตัว ปุ่มสีมาใส่ได้เลยครับ มันก็จะมีล็อกของมันนะ ใส่ให้ตรงนะครับ จะเป็นแม่เหล็กครับ ติดแน่นนะ พอใส่ล็อกมันก็จะแน่นกดได้ปกติเลยครับ นี่ครับ เป็นเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นสีม่วงนะครับ นี่ ผมว่าสีสันสวยงามเลยครับ ตัวนี้นะครับจะ แบตเตอรี่จะใช้งานประมาณได้ประมาณ 20 ชั่วโมงบวกลบนะครับ ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะครับ ตัวนี้ นี่ครับชาร์จ ได้2แบบนะครับ ชาร์จกับ dock ตัวนี้ก็ได้ครับที่แถมไปนะ ที่มีในกล่องนะครับ นี่เป็นสาย Type C นะครับ เสียบได้เลย แล้วก็ ชาร์จอีกแบบหนึ่งก็คือเสียบสาย Type C ตรงนี้ได้เลยครับ นี่ตรงหัว มาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับ อันนี้เชื่อมต่อ Android นะครับ จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ ให้ปรับมาเป็นที่ต้องปรับมาที่ตรงกลางนะครับ เป็น D นะครับ นี่ ตัว D เราก็มากดตรง Start 1 ครั้งนะครับ ตรงนี้ และให้เรามากดปุ่ม pair นะครับ ปุ่ม pair คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะเจอบลูทูธแล้วครับ ชื่อ 8BitDo Pro 3 นะครับ เราก็กดเชื่อมต่อไปเลยนะครับ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บ มันก็ขึ้นเชื่อมต่อนะครับ แต่เราลองไป test จอยกันเลยครับ นี่นะครับ ตอบสนองรวดเร็วมากเลยครับนี่ อันนี้เชื่อมต่อแบบบลูทูธนะครับ มาดูของ iOS กันบ้างนะครับ ปุ่มหลังปรับมาตรงกลางนะครับ เป็นตัว D นะ ตรงนี้ แล้วก็มากดปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ พอกด Start แล้วก็จะมีไฟขึ้นนี้นะ ให้เรามากดปุ่ม pair ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้ จนไฟวิ่งนะครับ ไฟวิ่งนี้เรามาดูที่บลูทูธกันเลยนะครับนี่ ขึ้นแล้วนะครับ โอเค กดเชื่อมต่อเลยนะครับ เรียบร้อย นี่ครับเดี๋ยวเรามา เว็บ test จอยกันเลยนะครับ นี่ ใช้งานลื่นไหลมากๆนะครับ แล้วก็ตอบสนองไวมากครับ กดได้ทุกปุ่มนะครับ มาดูการเชื่อมต่อของสวิตช์2กันเลยครับ นี่ มาที่จอยนะครับ ให้เลื่อนสวิตช์หลังไปที่ซ้ายสุดนะครับ ก็คือตัว S นะ เลื่อนเสร็จปุ๊บให้เรามากด Start นะครับ ให้เรากด Start เสร็จให้เรากด Pair นะครับ ตรงนี้ ให้เรากดค้างไว้นะครับ ไฟก็จะวิ่งรัวๆนะ แล้วเรามาที่สวิตช์2นะครับ มาที่ Controller นะครับ แล้วก็บน Change Give Order นะครับ แล้วก็กด LR นะครับ นี่ แล้วก็รอสักครู่นะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ แต่เราไปลองสักเกมนึงก่อนครับนี่นะครับ มาแล้วนะ อันนี้ผมลองเล่น Minecraft แล้วครับ เล่นได้ปกตินะครับ มาลองระบบ Windows กันเลยนะครับ อันนี้คือ ROG Xbox นะครับ ให้เรานำตัว Wireless 2.4 จากฐานด็อกนะครับ มาเสียบกับเครื่องนะ พวก Windows Notebook PC ได้หมดเลยนะ เป็น Type C นะ เสียบกับเครื่องแล้วก็มาที่จอยนะครับ หันมาข้างหลังครับ สวิตช์ปรับไปขวาสุดนะครับ เป็นโหมด 2.4 นะ แล้วก็ให้เรากด Start ทีหนึ่งครับ มันก็เชื่อมต่ออัตโนมัตินะ นี่ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เล่นได้ปกติเลยนะครับ เป็นรูปแบบ Xbox นะ สรุปแล้วนะครับ 8BitDo Pro 3 ครับ เหมาะกับคนที่อยากได้จอยตัวเดียวแต่ว่าใช้กับหลายเครื่องนะครับ เน้นความแม่นและปรับแต่งได้เยอะนะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ Amiibo นะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากครับ